ทำห้าสิ่งนี้จะบ่งชี้ว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว หนึ่ง หยุดนินทาสนใจเรื่องชาวบ้าน คนที่มีวุฒิภาวะเขาจะไม่สนใจวิจารณ์นินทาหรือว่าร้ายใคร เพราะยิ่งจับจ้องมองเรื่องของคนอื่นมากเท่าไหร่ ก็จะไม่เหลือเวลาไว้ใช้พัฒนาตนเอง การนินทานั้นไร้ทั้งประโยชน์และก็เสียเวลา และก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณก้าวหน้าไปทางไหน ให้รู้ไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนินทาใครลับหลัง ก็แสดงว่าคนคนนั้นกำลังอยู่ข้างหน้า และเมื่อไหร่ที่เราดึงเขาลงมา ก็แสดงว่าเขาอยู่สูงกว่าเราครับ สอง พูดให้น้อยฟังให้มาก บางคนอายุยิ่งมาก ยิ่งอยากแสดงภูมิความรู้ โดยไม่เคยดูว่ามีใครเขาสนใจฟังหรือเปล่า ความเงียบจะทำให้คนยิ่งสนใจว่าอายุที่มันผ่านไป มันต้องมีเรื่องอะไรมากมายที่น่าฟังครับ ปล่อยให้คนอื่นเขาฉายแสงแสดงความคิดเห็นออกมาบ้าง ฟังเขาอย่างเข้าใจ ไม่ใช่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ คอยแต่ขัดคอเข้าไปทุกเรื่อง คนที่ฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ จะมีแต่คนชอบและเข้ามาชิดใกล้ เพราะใครๆก็อยากให้ชีวิตนี้มีคนฟังครับ สาม ธรรมดาที่จะไม่รู้ทุกเรื่อง แม้นอายุจะไม่ใช่น้อย แต่ก็ไม่ใช่คอยจะวางท่า ว่าผ่านโลกผ่านชีวิตมามากมาย จนต้องรู้ไปซะทุกอย่าง การยอมรับว่าตัวเองไม่รู้อะโดยไม่รู้สึกอับอาย เพราะคนเราเนี่ยมันไม่รู้กันได้ แล้วก็ไม่มีใครที่จะรู้ไปทุกเรื่อง ไม่รู้ก็ไต่ถามกันไป ไม่ต้องกลัวเสียฟอร์ม เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เสียฟอร์มคือคนที่ไม่รู้แล้วทำเป็นรู้ ไม่รู้แล้วก็ถามมันยังโง่ชั่วคราว แต่ไม่รู้ยังทำเป็นคุยโม้จะโง่ตลอดไปครับ สี่ ไม่ยอมเสียเวลากับสิ่งไร้สาระ ยิ่งนานไปคุณจะรู้ว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือเวลาครับ เพราะชีวิตก็เหมือนกับกะลาที่ถูกเจาะรูไว้และให้ลอยอยู่ในน้ำ เวลามันผ่านไปน้ำก็ยิ่งเข้ามาในกะลา และสักวันน้ำก็จะจมกะลาจนได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรหวงแหนเอาไว้ก็คือเวลา ใครจะมาเอาเวลาจากคุณไปอย่างไร้ประโยชน์อย่าไปยอมให้ เพราะคุณจะเอาเวลานั้นกลับคืนมาอีกไม่ได้ครับ เงินหมดเนี่ยยังหาใหม่ แต่เวลาหมดคุณจะหาไม่ได้ทั้งเงินและเวลา ห้า รักตัวเองเป็น จะให้คนอื่นมารักได้ก็ต้องรักตัวเองให้เป็นครับ รักตัวเองเป็นเนี่ยไม่ใช่หมายถึงรักจนหลงตัวเอง ทำไมคนรักตัวเองถึงมีคนมารักได้ ก็เพราะว่าคนรักตัวเองจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ทั้งรูปร่างหน้าตา ไม่ติดยา ไม่ให้ติดโรคร้าย และก็ละนิสัยที่ไม่ดี ทำได้อย่างนี้ก็จะมีแต่คนมารัก และคนที่รักตัวเองเป็นจะไม่ยอมทำร้ายตัวเอง เพราะรักใครหรือเพื่อให้ใครมารักครับ อย่าทำร้ายตัวตนเพื่อเรียกร้องให้คนมารัก เพราะนอกจากคุณจะไม่ได้ความรักจากคนที่คุณอยากได้ แต่ยังเป็นการทำร้ายหัวใจใครที่รักคุณด้วยครับ ทำห้าสิ่งนี้จะบ่ง